สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร เราจะมาไลฟ์หลวงปู่ทวด รุ่น2ไข่ปลาใหญ่ ให้ท่านได้ผู้ชมและผู้ฟัง ได้ชมและได้ฟังไปด้วยกัน พิจารณาไปด้วยกัน ข้อควรสังเกตต่างๆเหล่านี้ ท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่ครับ เส้นหูเส้นนี้มันขึ้นเป็นรางรถไฟเลยครับ 4-5 เส้นครับ เป็นรางรถไฟเลยครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าผากต้องคมชัดนะครับ ต้องคมชัดนะครับ หน้าผากคมชัด จมูก ก็โด่งครับ ชัดครับ ดูปาก หูตาปากจมูก ดูรัศมีเปลว ท่านดูดีๆครับ เป็นเปลวครับ เพราะเหรียญนี่มันเป็นโลหะแผ่น ปั๊มสองด้านเข้าหากัน ด้านหลังอาจารย์ทิมจะใหญ่กว่าด้านหน้าขององค์เกิดปั๊มกัน มันเกิดแรงกระแทกขึ้นมา มันเป็นรัศมีครับ โปรดใช้ความสังเกตดีๆครับ นี่ไข่ปลาใหญ่ครับ นี่เขาเรียกไข่ปลาใหญ่ครับ รุ่น2ไข่ปลาใหญ่ จุดสังเกตก็เนี่ย ตรงนี้เป็นรางรถไฟเลยครับ ท่านเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นรางรถไฟเลยครับ แล้วเปลวรัศมีตรงนี้ท่านต้องดูครับ ชัดไหมครับ ชัดไหมครับ เนี่ยท่านต้องดูใช้ความสังเกตให้ดี เพราะว่ารุ่น2นี่ก็ค่อนข้างจะหายากแล้ว ตอนนี้มันไม่ค่อยมีของแล้ว ของนี่อยู่ในกับผู้มีบารมีที่เขามีสตังค์เขาเก็บไว้ เขาไม่ได้ออกมาตลาดให้ใครชม ฉะนั้นผู้ฟัง ผู้ชมโตใช้สติในการพิจารณาด้วยนะครับครับ เนี่ยสีผิวเขาจะต่างกันนะครับ เพราะด้านหลังอาจารย์ทิมเนี่ยเขากว้างครับ ปั๊มมาแผ่นทองแดงมันเป็นแผ่นเรียบเสมอ ปั๊มสองด้านเข้าหากัน มันเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้เกิดขึ้นครับ ท่านโปรดใช้ความสังเกตดีๆนะครับ แล้วท่านก็จะรู้หลายอย่าง ใช้สติปัญญาในการรับชม รับฟัง และพิจารณาไปด้วยกัน ทำความรู้ไปด้วยกัน นี่ครับ นี่ครับ วัดช้างให้รุ่น2ครับไข่ปลาใหญ่ เห็นไหมครับตรงเนี้ยมีเส้น จาก คางข้างล่างเนี่ย ลงมาเส้นหนึ่งเล็กๆขนแมวนะครับ เส้นขนแมวนะครับ เนี่ยแล้วด้านนี้ก็เช่นกันครับ เนี่ยใต้คางมีแล้วก็ตรงริมฝีปากนี่ก็มีอีกหนึ่งเส้นครับ รางครับถ้าท่านไม่ใช้ความสามารถท่านจะไม่เห็นนะครับ ต้องใช้ความสามารถครับ แล้วก็ตรงปากตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งเส้นแผ่วๆครับ ข้อควรสังเกตต่างๆเหล่านี้เราต้องทำความเข้าใจไปด้วยกันและให้เรียนรู้ไปด้วยกัน นี่ครับ หอหีบตัวนี้จะเหมือนดอกบัวครับเนี่ย จะเหมือนคล้ายๆดอกบัวตูมครับ แล้วจะ <coughs> มีเส้น ขนแมวลางๆครับ เส้นขนแมวลางๆครับวิ่งผ่านตรงนี้ครับ ลางๆนะครับไม่ชัดนะครับ ท่านจงใช้ความสามารถด้วยกันนะครับ ถึงจะเห็นความจริง เหรียญนี้เป็นเหรียญไข่ปลาใหญ่ตัวหนังสือนี่ต้องเรียบร้อยนะครับดูเป็นแท่งครับ เป็นตัวหนังสือคมชัดนะครับ เบลอไม่ได้นะครับ ท่านต้องดูรัศมีตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับชัดไหมครับเนี่ยรัศมี ต้องมีทุกองค์ครับ ต้องมีทุกองค์ครับ พิจารณาไปด้วยกัน ตัวนี้ ตัวหอหีบตัวนี้ตรงนี้จะเหมือนคล้ายๆดอกบัวตูมครับวางอยู่บนท้ายตัวหอหีบนี่ครับ แล้วจะมีเส้นแผ่วๆครับขึ้นมานี่ เล็กน้อยเป็นขยักครับ โปรดใช้ความสังเกตดีๆ แล้วท่านจะได้เหรียญ ที่ถูกใจเหรียญและแท้แน่นอน 100% ตามตำรา คนโบราณอย่างผม เล่นพระมา50 กว่าปีแล้วตั้งแต่หนุ่มๆครับอายุ20 กว่าครับ ตอนนี้จะ80แล้วครับย่าง80 สิงหานี่แหละครับ ก็สะสมมาใช้เวลาหลายสิบปีนะครับ เรามาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังในตัวหนังสือจะเป็นแท่งนะครับคมชัดนะครับลึก ตัวหนังสือต้องธรรมชาติหัวต้องกลมทุกตัวนะหัวตัวหนังสือนี่ จะกลมไม่บี้ไม่แบนนะครับ ท่านต้องใช้ความสังเกตดีๆ นี่คือไข่ปลาใหญ่ มันมีสองแล้วก็มีองค์พุทธย้อยกับไม่ย้อยนี่องค์นี้ไม่ย้อยนะครับ พุทธตัวนี้ไม่ย้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายองค์ต่อไปให้ท่านชม ถึงองค์พุทธย้อย ย้อยยังไง ให้ท่านผู้ชม ติดตาม ต่อไปเดี๋ยวสักครู่ผมไลฟ์อันนี้เสร็จแล้วผมจะออกถึงความสังเกตดูครับชัดไหมครับ ลองดูนะครับมิติพวกขอบตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเวลา เขาปั๊มแล้วให้พระลงไปเป็นรูปองค์ตามขอบเนี่ย พวกนี้จะมีเสี้ยนนะครับ เสี้ยนตามขอบเหรียญ ท่านต้องสังเกตดีๆองค์นี้เป็นรุ่นสองไข่ปลาใหญ่ ทองแดงรมดำ มีเนื้อทองคำ มีเนื้อนาค แล้วก็กระไหลเงินกระไหลทองและรมดำองค์นี้เป็นรมดำครับเรามาชมองค์ต่อไปครับเดี๋ยวชมข้างหน้าให้ชัดๆก่อน ชัดไหมครับ ถ้าชัดกดไลค์กดแชร์นะครับ สังเกตดูดีครับพวกเปลวพวกนี้ทำไม่ได้ครับ รัศมี ต้องดูให้ดีๆ แล้วคุณจะเข้าใจ แล้วเหรียญได้ถูก เช่าพระเล่นพระได้ถูกช่องถูกทาง และพระที่มีพุทธคุณแน่นอนครับเรามาชมที่สองครับ นี่ครับ องค์นี้ด้านหน้าเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ นี่เป็นพุทธย้อย เช่นกันครับ นี่ครับเส้นขึ้นหูนี่ครับลางๆนี่ครับ เป็นรางรถไฟเลยครับ 4-5 เส้นครับ จะไม่ติดต่อกันนะครับไม่เป็นปื้นนะครับ ดูรัศมีครับ เส้นหน้าผากครับชัดไหมครับ รัศมีเห็นไหมครับ ผมถ่ายให้ชัดๆนะครับให้คุณดูซูมให้คุณดู ให้พิจารณาไปด้วยกัน แล้วคุณก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่ถูกหรือไม่ นี่ครับคล้ายๆดอกบัววางอยู่บนท้ายนี่ครับ จะมีเส้นแผ่วๆนะครับแต่คุณต้องทะแยงเห็นนะครับค่อยๆเห็นนะมันเป็นขยักขยักครับ นี่ก็เหมือนกันครับเนี่ยปากช้างใต้คางช้างนี่จะมีหนึ่งเส้น เห็นไหมครับ นี่มีหนึ่งเส้นนะครับแล้ววงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับบางลางฮะเล่นนี้ลางกว่า ด้านนี้ก็เช่นกัน ด้านนี้ก็เช่นกันเส้นลางๆครับ รัศมีเปลวพวกนี้ต้องมีครับ ตัวหนังสือต้องมีขนนะครับ ขนเล็กๆน้อยๆต้องมีครับ เพราะเกิดจากการแรงกระแทก ที่รัศมีมันเกิดขึ้น ด้านหน้าเนี่ย เพราะว่าเหรียญเป็นแผ่นทองแดง แผ่นเรียบปั๊ม พร้อมกันสององค์ทั้งหน้าและหลังพร้อมกันมันจึงเกิดปฏิกิริยาขึ้นเป็นรัศมีอย่างนี้ครับ คุณต้องชมดีๆคิดแล้วคิดไปด้วยกันครับ คิดไปด้วยกันครับ คิดแล้วทำความเข้าใจให้ถูกต้อง นี่ก็เช่นกันครับ เส้นนี้มันจะมีลางๆครับขึ้นนี่ คำว่าหลวงพ่อทวดนี่ต้องเป็นตัวหนังสือกลมคมชัดนะครับ ไม่บี้ไม่แบนครับมาชมด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นพุทธย้อยครับ พุทธย้อยนี่เห็นไหมครับย้อยแรกขยักแรกขยักที่สองนี่ ต้องย้อยอย่างนี้นะครับ ข้างหลังนี่จะเรียบกว่า เหรียญเมื่อกี้นี้นะครับเหรียญที่พุทธไม่ย้อยครับตรงนี้จะเรียบกว่า เพราะอันนี้ตามที่ผมสันนิษฐานด้วยตัวผมเองนี่เหรียญนี้อาจจะปั๊มก่อนเหรียญนั้น ด้านหน้าแม่พิมพ์แต่ด้านหลังคนละแม่พิมพ์กัน นี่คือพิมพ์พุทธย้อยครับ คุณดูดีๆครับพุทธย้อยเนี่ยย้อยไม่เหมือน ทั่วไปนะครับ ย้อยเป็นสองขยักนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมดีๆให้ท่านชม แล้วเราคิดไปด้วยกัน เรียนดูไปด้วยกันเห็นไหมครับนี่เป็นสองขยักครับ แล้วพื้นเหรียญพวกนี้ต้อง ท่านอาจารย์ทิมนี่จะเป็นเส้นขนนะครับเส้นผมนี่จะชัดเจนนะครับไม่ล้ม ชัดเจนครับ โปรดใช้ความสังเกต ดีๆแล้วท่านจะได้เหรียญแท้ ได้เหรียญที่ถูกใจ ชมครับ ดูไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน คำพระครูวิสัยโสพลต้องชัดนะครับ นี่คือเหรียญรุ่นสองไข่ปลาใหญ่ เขาเรียกกันว่ารุ่นพุทธย้อย คือตัวนี้แหละคือคำว่าพุทธนี่แหละมันจะเป็นสองขยัก ถ้าเป็นขยักเดียวเป็นทื่อๆแล้วไม่คุณต้องพิจารณาเองแล้วล่ะ ว่าใช่หรือไม่ ต้องพิจารณาด้วย นี่ มาชมด้านหน้ากันครับ อย่าทิ้งนะครับ ช่องหน้าเนี่ยช่องเส้นพวกนี้ เนี่ยเส้นที่เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับลางๆครับ นี่ครับลางๆครับ ผมพยายาม หาความกระจ่างให้ท่าน ได้ศึกษาและเรียนรู้ไปด้วยกัน นี่เหมือนดอกบัวไหมครับวางอยู่บนท้ายนี่ แล้วจะมีเส้นขนแมวนะครับเป็นขยักสองสามขยักขึ้นมานี่นะครับ สังเกตดีๆท่านจะได้เหรียญแท้เหรียญที่ถูกใจของท่านเอง ครับ ชัดไหมครับถ้าชัดกดแชร์นะครับผมจะลงใน YouTube ในวันนี้แหละ ลองชมองค์ต่อไป เหรียญที่3นี่ เป็นรุ่น2รุ่นไข่ปลาเล็ก หน้าผากจะคมชัด 4 เส้น 3-4 เส้นนี้จะคมชัด หูตาปากจมูกจะชัดครับ ปากนี้คล้ายๆจะมีเขี้ยวนะฮะแต่ไม่ชัดครับ องค์นี้ก็เช่นกันครับ ชัดไหมครับ ดูด้วยนะครับ พวกเปลวรัศมีการปั๊มเนี่ยข้างหลังอาจารย์ทิมจะ องค์กว้างกว่า กินเนื้อที่เยอะกว่าการปั๊มไปปั๊มหน้าหลังพร้อมกันมันจะเกิดมีปฏิกิริยาเช่นนี้ การสังเกตดูดี ดูคำพอพานตรงนี้จะมีเส้นขนแมวผ่าลงมาตรงนี้ ลางๆครับถ้าไม่ส่องจริงๆไม่เห็นครับ ถ้าไม่ส่องจริงๆไม่เห็นครับ เขาเรียกรุ่นนี้เขาเรียกว่าไข่ปลาเล็ก รุ่นสอง รุ่นสอง ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ชมของจริง ของแท้ ถ้าเหรียญนี้คุณเห็นที่ไหนก็สะสมได้ครับต้องตามตำรานี้เลยนะครับ ต้องตามตำรานี้เรามาดูด้านหลังกันครับ นี่อาจารย์ทิม เจตาเมตตาเปลือกตาหนังตาใหญ่กว้าง นี่ นะโม พุทธา ว่าหลวงปู่ทิมอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพลหนังสือจะเป็นแท่ง แล้วสวยงามขอบเหรียญจะหนาครับ ลึกลงไปหน่อยฮะคุณดูสิเส้นรัศมีครับ คุณต้องดูเป็นเกณฑ์ครับพระนี่มันเป็นพระที่ว่า เกิดจากแผ่นโลหะเรียบ ปั๊มสองด้านมันจึงเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้เกิดขึ้น จะเกิดขึ้นไม่เหมือนกันทุกเหรียญ แต่มันอยู่ที่แรงกระแทกของเครื่อง เพราะสมัยก่อนนี้ไม่ได้เครื่องแบบทันสมัยอย่างปัจจุบันนี้ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทำความเข้าใจไปด้วยกัน และเรียนรู้ไปด้วยกันนี่คือรุ่นสองไข่ปลาเล็ก ชัดไหมครับผมถ่ายชัดๆให้ท่านชมนะครับ ชัดไหมครับ เอาเรื่องดีๆ เข้าสู่สังคม และช่วยกันจรรโลง ความถูกต้อง บารมีอาจารย์โร โดยเจี๊ยบอุดร สวัสดีครับ